ทุกคนพบกับคุณครูน้ำฝนอีกเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ตามหน่วยการเรียนรู้นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยผักและผลไม้นะคะ เราจะเรียนกันตั้งแต่วันจันทร์นะคะที่ 20 มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำใบกิจกรรมนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยหรือว่ามีเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถมาเรียนออนไซต์กับเพื่อนๆที่โรงเรียนได้นะคะ สามารถปริ้นใบกิจกรรมนะคะ ตามหน่วยการเรียนรู้ของคุณครูน้ำฝนนะคะ ไว้ทำเองที่บ้านได้นะคะ หรือว่าจะมารับใบกิจกรรมที่โรงเรียนกับคุณครูก็ได้นะคะ ขอแค่ท่านแจ้งความประสงค์มานะคะ คุณครูน้ำฝนก็จะเตรียมเอกสารไว้ให้ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายใบกิจกรรมนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ แต่ละหน่วยนะคะ กิจกรรมในสัปดาห์นี้นะคะ จะมีใบกิจกรรมให้เด็กๆทำทั้งหมด 5 ใบด้วยกันนะคะ เรามาดูใบกิจกรรมแต่ละใบกันเลยค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่มีใบกิจกรรมอยู่ในมือแล้วนะคะ สามารถนำใบกิจกรรมนะคะขึ้นมาดูแล้วก็ดูคลิปวิดีโอนะคะทำไปพร้อมๆกันกับคุณครูน้ำฝนเลยนะคะ เรามาดูกิจกรรมใบที่ 1 ค่ะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรอยปะนะคะ รูปผลไม้ แต่ละชนิดให้สมบูรณ์ แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นในภาพนะคะ จะมีรูปผลไม้นะคะ หลายๆชนิดต่างๆ นานาเลย แล้วก็จะเป็นผลไม้ที่เด็กๆนะคะ เคยพบเจอในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ก็ลากเส้นตามรอยปะให้เป็นรูปผลไม้ให้สมบูรณ์นะคะ จากนั้นก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ กิจกรรมใบที่2นะคะ จะใช้เรียนในวันอังคารที่ 21 มิถุนายนนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพ จากนั้นให้กากบาทหรือว่าทำเครื่องหมายผิดนะคะ ทับตัวเลขที่ตรงกับจำนวนของผลไม้ที่อยู่ในช่องว่างขวามือด้านหลังนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ เราจะเรียงข้อที่ 1 2 3 เรียงมาจากซ้ายไปขวานะคะ จากบนลงล่างเลย ภาพที่1นะคะ เป็นภาพมังคุด เด็กๆมานับจำนวนมังคุดพร้อมกันนะคะ ว่ามีกี่จำนวนนะคะ 1 2 จากนั้นก็ให้กากบาทนะคะ ทับ ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้านะคะ ให้ถูกต้อง ภาพที่2 เป็นภาพกล้วยค่ะเด็กๆ เด็กๆก็มานับจำนวนกล้วยนะคะ แล้วก็กากบาท ทับจำนวนตัวเลขที่ถูกต้องค่ะ ภาพที่3 เป็นภาพสตรอเบอรี่นะคะ ทุกคนก็ทำการนับเหมือนกันค่ะ ภาพที่4 เป็นภาพสับปะรดนะคะ ภาพที่5 เป็นภาพแอปเปิลค่ะ ภาพที่6 เป็นภาพส้มนะคะ ภาพที่7 นี้นะคะ เป็นภาพของ เงาะนะคะเงาะ เด็กๆบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคุณครูน้ำฝนคะเงาะเนี่ยมีทั้งผลที่ไม่ได้ปอกเปลือกแล้วก็ผลที่ปอกเปลือกนะคะเรานับเป็นคู่นะคะเพราะว่าภาพเขาอยู่ติดกันชิดกันคือ1นะคะนับ เป็นคู่1คู่นะคะ2คู่แบบนี้นะคะเด็กๆภาพสุดท้ายก็เหมือนกันค่ะเป็นภาพแตงโมที่ ผ่าแล้วนะคะแล้วก็เป็นลูกเรานับเป็นคู่เหมือนกันกับเงาะนะคะนับ1คู่2คู่แบบนี้นะคะ กิจกรรมใบที่3ค่ะใช้เรียนในวันพุธที่22มิถุนายนนะคะกิจกรรมใบนี้นะคะขออนุญาตแจ้งเลยนะคะต้องปริ้นสีเท่านั้นนะคะถ้าทำการถ่ายเอกสารก็ต้องถ่ายเอกสารสีเท่านั้นนะคะ เรียนแจ้งท่านผู้ปกครองด้วยนะคะเพราะว่า ถ้าผู้ปกครองปริ้นขาวดำหรือว่าถ่ายเอกสารที่เป็นขาวดำเนี่ยจะไม่สามารถทำใบกิจกรรมใบนี้ได้นะคะเพราะว่าคุณครูน้ำฝนกำหนดให้เป็นสีนะคะ ต้องแจ้งตรงนี้ก่อนนะคะ กิจกรรมแผ่นนี้นะคะมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะสังเกตภาพจากนั้นให้โยงเส้นภาพนะคะจับคู่ภาพและสีนะคะย้ำว่าจับคู่ภาพและสีนะคะสีของผลไม้แต่ละชนิดเลยนะคะเด็กๆพร้อมกับระบายสีให้สวยงามก็คือ ระบายสีผลไม้ที่อยู่ด้านขวามือของเรานะคะสีที่1คือสีแดงค่ะเด็กๆสังเกตดูผลไม้สีชนิดนี้นะคะชนิดใดบ้างที่เป็นสีแดงชนิดใดที่เป็นสีแดงนะคะเด็กๆก็ทำการโยงเส้นลงมาเลยนะคะข้อที่2ก็คือสีเขียวนะคะ สีเขียวเด็กๆว่าผลไม้ใดที่มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นสีเขียวนะคะ ภาพที่3นะคะ ภาพที่3คือสีม่วงนะคะ สีม่วงผลไม้ใดที่เด็กๆคิดว่าจะเป็นสีม่วงนะคะ ภาพสุดท้ายคือสีส้มค่ะเด็กๆคิดว่าผลไม้ชนิดใดที่เป็นสีส้มนะคะจะมี อยู่ สองชนิดที่สามารถเป็นทั้ง สีเขียวเนี่ยค่ะแล้วก็สีม่วงได้แต่ว่าเด็กๆต้องคิดว่าถ้าสมมติว่าเด็กๆใช้สีเขียวไปแล้วเนี่ยสีม่วงเด็กๆจะใช้กับผลไม้ชนิดใดนะคะ ในแต่ละใบกิจกรรมเนี่ยผู้ปกครองนะคะสามารถช่วยเด็กๆนะคะในการทำใบกิจกรรมได้สามารถอธิบายเพิ่มเติมนอกเหนือจากคลิปวิดีโอของคุณครูน้ำฝนได้นะคะเพื่อช่วยให้เด็กๆเข้าใจในใบกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นนะคะ กิจกรรมใบต่อไปค่ะกิจกรรมใบที่4กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะสังเกตภาพและพาน้องผลไม้นะคะ โดยการโยงเส้นกลับไปส่งที่ต้นนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงามก็คือ พาน้องผลไม้เนี่ยกลับไปส่งที่ต้นของเขาเนี่ยค่ะอย่างเช่นมะพร้าวภาพแรกเป็นภาพมะพร้าวเนี่ยค่ะเด็กๆจะต้องโยงเส้นมะพร้าวเนี่ยให้ไปที่ ต้นมะพร้าวให้ได้นะคะทุกคน จะต้องโยงไปยังเส้นต้นมะพร้าวให้ได้นะคะ ทีนี้ ภาพ อย่างสับปะรดเด็กๆก็จะต้องโยงเส้นให้ไปสับปะรดให้ได้นะคะ จะต้องโยงเส้นให้ไปถึงสับปะรดให้ได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ เด็กๆจะต้องโยงเส้นแอปเปิลเนี่ย ตัวเจ้าแอปเปิลเนี่ยไปยังต้นแอปเปิลให้ได้นะคะ สังเกตดูว่า เขาวงกตคุณครูน้ำฝนนะคะ สามารถไปได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเดินทางตรงเนี่ย ก็สามารถไปได้ แต่ว่ามะพร้าวจะไปอยู่ที่ต้นแอปเปิลได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราสามารถเดินไปส่งนะคะ เจ้าตัวมะพร้าวเนี่ยไปยังที่ต้นมะพร้าวได้เลยนะคะ กิจกรรมใบสุดท้ายค่ะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นภาพผลไม้ ในใบกิจกรรมที่กำหนดให้นะคะ ลงในตะกร้าให้ถูกต้อง และจากนั้นก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ย้ำว่าโยงเส้นผลไม้นะคะ ภาพใดที่ไม่ใช่ผลไม้เด็กๆก็ไม่ต้องโยงเส้นเข้าลงไปในตะกร้านะคะ ก็ให้โยงเฉพาะผลไม้ ภาพแรกเป็นภาพแก้ว ไม่รู้ว่าในแก้วเขาใส่อะไร แต่ว่ามี ฟองฟู่เลยนะคะ ภาพที่2เป็นภาพแอปเปิลค่ะ ภาพที่3เป็นภาพขวดน้ำ ส่วนภาพที่4เนี่ยเป็นภาพไฟแช็กนะคะ ภาพที่5เป็นภาพถังนะคะ อาจจะใส่น้ำหรือว่าใส่อะไรมาก็ไม่รู้ แต่ว่ามีของอยู่ในนั้นนะคะ ภาพต่อไปเป็นภาพองุ่นนะคะ เป็นพวงองุ่น ต่อไปก็จะเป็นกาน้ำนะคะ เป็นกาน้ำ ต่อมาก็จะเป็นผลไม้ตระกูล มัลเบอรี่นะคะ ภาพต่อไปก็จะเป็น กล้วยนะคะ กล้วยหนึ่งหวี ภาพสุดท้ายเลยจะเป็นภาพ เขาเรียกว่าอะไร ที่เรากาที่เราใช้ บัวนะคะ บัวที่เราใช้รดน้ำนั่นเองนะคะ ก็ให้เด็กๆโยงเส้นลงในตะกร้านะคะ ที่เป็นผลไม้เท่านั้นนะคะ อย่างที่คุณครูน้ำฝนได้กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ ก็คือในการทำใบกิจกรรมนี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆนะคะ ให้คำปรึกษาเด็กๆในการทำใบกิจกรรมได้เลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจในส่วนตรงไหนสามารถ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปหรือว่าทักมาคุยกับคุณครูน้ำฝนได้เป็นการส่วนตัวเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ